โอ้ฝนตกยังมีรถใหญ่ขึ้นมาอยู่ครับตอนกลางคืนเนาะ โอ้ดูครับว่าจะเป็นรถอะไร ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วครับ ฝนตกด้วยครับ โค้งร้อยศพวังสะพุงครับ ดูครับว่าจะเป็นรถอะไร โอ้เสียงลั่นมาเลยพี่น้อง โอ้ฮิโนเมกาครับ โอ้ลากลูกมาด้วยครับ อุ้ย หมากมาเลยครับ ออกซ้ายไหม ลูกพี่ออกซ้ายนะลูกพี่ ถนนนี่ลื่นครับซ้ายนี่ก็น้ำเยอะเนาะ โอ้ สายดันครับ ดูแกจะเข้าเลนไหน โอ้ขึ้นตรงครับ โอ้ขึ้นตรงครับพี่น้อง เอาลูกพี่ทำไมไม่ออกซ้ายเนาะ โอ้ ดูครับจับตามองครับ นึกว่าแกจะออกซ้ายเนาะ โอ้แรงครับ ฮิโน่ครับ โอ้มากมาเลยครับ โอ้ขึ้นเส้นตรงครับ อย่างมาต่อยเนาะ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ครับโอ้ สุดจัดครับคันนี้ โอ้ขึ้นเส้นตรงครับพี่น้อง เสียงนี่ลั่นมาจากด้านล่างเลยครับ โอ้ โหดจริงๆครับ สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้าครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ กับฮิโน่เนาะ อู้ยังได้ครับพี่น้อง <laughs> เป็นยางมาต่อยครับ อู้ยังไหวครับ ฝนตกยังไม่ หายหยุดตกเนาะยังตกอยู่ครับ โอ้พอดีมาถึงค่ำครับ เขาทำทาง ไปข้างหน้านี่ประมาณ สองประมาณสามสี่กิโลได้ครับ เขาทำทางอยู่เนาะ ทำทางใหม่ครับ โอ้เสียงลั่นเลยพี่น้อง เสียงนี่ลั่นไปเลยครับ หนึ่งพิเศษขึ้นไปเนาะ ตรงนั้นก็ชันครับ เอามาอีกคันแล้วพี่น้อง โอ้ไม่รู้ว่าจะดูคันไหนครับ คันนี้น่าจะผ่านครับ เดี๋ยวรอดูคันล่างครับ มาอีกคันแล้วครับ โอ้ยรุ่นยางมะตอยครับ สายไหม ออกซ้ายหรือเข้าตรงครับ โอ้ออกซ้ายครับคันนี้ เออเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น โอ้ วัยรุ่นยางมะตอยครับ ออกซ้ายมาแล้วครับ เดี๋ยวไปดักครับไปดักตรงนี้ครับ นี่ออกซ้ายมาโผล่ตรงนี้ครับ รถหนักเนาะรถหนักเราต้อง ออกซ้ายครับถ้า เป็นเจ้าถิ่นเนาะ เส้นตรงมันจะชันเกินเดี๋ยวดูตรงนี้ครับ ว่าจะมีลื่นไหมตรงนี้ก็น่ากลัวครับ อู้เสียงลั่นมาเลยพี่น้อง ประมาณหนึ่งทุ่มได้ครับตอนนี้ <laughs> มาถึงตรงนี้ดึกไปหน่อยครับ เอาเอากลางคืนนี่แหละครับ จัดได้ทุกสภาวะครับ ดันกันแล้วครับ โอ้พ่วงครับ ทำถนนลาดยางเนาะ โอ้เสียงลั่นเลยพี่น้อง โอ้ย ใจแท้ลูกพี่ ฝนตกด้วยครับ โอ้ไฟแบต ใส่หน้าเลยครับ <laughs> โอ้แก สงสัยงงครับ ใครมาถ่ายคลิปเนาะ <laughs> ดูดูน้ำครับ น่ากลัวครับ อันนี้ก็น่าจะ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ เหมือนกันครับบริษัทเดียวกันเนาะ ยอมรับใจเลยพี่น้อง น่าจะไปรับ ยางมะตอยมาแล้วก็ ฝนตก พอดีเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องขึ้นครับ คันหนึ่งนี่ขึ้นเส้นตรงครับ คันนี้นี่อ้อมครับ เส้นเส้นตรงนี่จะชันเกินครับ ไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้านะก็ชันนะครับ น้ำนี่ไหลตามทางเลยครับ กลัวลื่นเนาะ โอ้มีคันลงมาด้วยครับ ถ้า จำไม่ผิดนี่ ผมวิ่งผ่านมาน่าจะ สามหกศูนย์ครับคันนั้น ใส่ของหนักมาเลยนะ หรือ เพราะเห็นแก ไอ้ผูกเชือกผ้าใบอยู่ครับ อู้ มีแต่ของใหญ่ๆพี่น้อง ขาลงก็มาแล้วครับ โอ้เสียงลั่นเลยครับ ผมถือร่มครับกล้องก็เลยไม่นิ่งเนาะ ขออภัยด้วยครับ โอ้ ขึ้นก็โหดลงก็โหดครับ เอามาดูคันนี้ว่าจะ สามหกศูนย์คันนั้นไหม หรือว่ารถเปล่า ลงมาแล้วครับ โอ้เบาเด้อลูกพี่เอ้ย ขาลงครับขาลง โค้งร้อยศพวังสะพุงครับ จังหวัดเลยเนาะ อ๋อให้ทางแล้วครับ รถกระบะหลงเลนแล้วครับเมื่อเมื่อกี้เนาะกระบะนี่หลงเลนเข้าเส้นฉุกเฉินครับ มันลื่นครับตรงนี้เนาะ ลื่นจริงๆครับ ต้องลงเบาๆครับถ้าฝนตกนี่ต้องลงเบาๆเนาะ โอ้คอกซิ่งครับคอกซิ่ง โอ้สามหกกับสวยครับ ไฟใต้ท้องก็สวยครับ มาช่วงล่างสิบน็อตครับ เบาครับลูกพี่เบาๆ <laughs> ครับเบาได้เบาครับเบาได้เบา โอ้อย่างกลัวเลยโชเฟอร์บอกเนาะ น่ากลัวจริงครับ โอ้ เบาได้เบาลูกพี่ แต่เป็นรถเปล่าเนาะรถเปล่านี่ก็สำคัญครับเพราะว่าน้ำหนักกดไม่มีเนาะ <laughs> ยางอย่าถลายไปเฉยครับ โชเฟอร์บอกอย่างกลัวเลยอย่างกลัวเลย <laughs> เอาลากล้อแล้วครับ ขับขี่ปลอดภัยครับลูกพี่เบาได้เบาครับ เอา คันนั้นนี่หลงเข้าเลนฉุกเฉินครับเอากระบะครับ เดี๋ยวรอดูไอ้พ่วงก่อนครับสามหกศูนย์ก่อนครับ กระบะเข้าเลนฉุกเฉินแล้วครับ แต่มีทางออกอยู่เนาะ ทางออกอยู่ใกล้อยู่ครับ อู้ <laughs> บิดออกมาเลยครับเอา ดูครับหลงเข้าเลนครับ เบาๆครับเบาๆ โอ้ยสามหกตัวแรงครับ โชเฟอร์นี่บอกอย่างกลัวเลยครับ <laughs> ระดับโชเฟอร์ออกปากเนาะ <laughs> มันลื่นจริงๆครับตรงนี้เนาะ โอ้ สะท้อนแสงไฟนิดนึงครับ โอ้บีบแตรแล้วครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ สามหกครับ วัยรุ่นคอกซิ่งก็ลงครับโอ้รถวิ่งกลางคืนนี่เยอะครับ ตรงนั้นนี่พีคเลยครับ เพราะว่าจะแคบที่สุดเนาะอ้าวกระบะเข้าไปลอดสายอีกแล้วครับสายมุดครับ โอ้มั่วเหลือเกินครับ อันตรายครับแบบนี้ โอ้พ่วงขอทางแล้วครับ โอ้กระบะสายมุดครับ โอ้เบรกเลยครับเบรกอยู่เนาะ โอ้กระบะจะมุดซ้ายครับเมื่อกี้ โอ้เสียวครับ เอาตัวแรงมาอีกคันครับ โอ้แรงเหลือเกินครับ วิโก้ครับเออ วีโวครับวีโวเออ เอา แม่มีตัวรถแรงครับ โอ้ยไม่กลัวเลยครับเอารถก็เบรกนะครับ เบรกเบรก เฮ้ย เสียวครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ วังสะพุงจังหวัดเลยโค้งร้อยศพครับ